คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็อาจจะสร้างความกังวลสร้างความปวดหัวให้กับคุณผู้ชมในฐานะที่เป็นลูกค้ารวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเองนะคะซึ่งก็คงจะมีปัญหาในเรื่องของการคำนวณต้นทุนการบริหารเวลาและเรื่องของวัสดุแต่ว่ามีแนวทางนะคะที่จะช่วยปรับปรุงให้ดีขึ้นซึ่งก็จะต้องเข้าสู่ระบบดิจิทัลแล้วจะต้องเดินหน้าอย่างไรนะคะคืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะกำลังจะหมดยุคธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแบบอนาล็อกแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงยังไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ พวกเรามักจะคิดถึง ไอ ซี ที ร้านคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆ พอพูดถึงธุรกิจก่อสร้างเราจะเห็นเครนเห็นปั้นจั่นนะครับ แล้วก็เห็นตึกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดว่าธุรกิจเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัล แต่จริงๆแล้วเทคโนโลยีดิจิทัลแก้ไขปัญหาผู้รับเหมาก่อสร้าง และแก้ปัญหาประชาชนอย่างพวกเราได้ด้วยนะครับ
แล้วจะเปลี่ยนจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแบบอนาล็อกเข้าสู่ดิจิทัลเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแบบปัจจุบันนะครับที่ใช้กระดาษจดนะครับไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ มีปัญหาเยอะมากนะครับ ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนงานเยอะมากนะครับ คนงานรับเหมาก่อสร้างเยอะมีคนไทยคนต่างชาติ จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับรายการสินค้าเยอะมากเลยนะครับ ต้องปวดหัวนะครับ แก้ปัญหาประจำวัน วันนี้คนงานขาด เถ้าแก่รับเหมาก่อสร้างก็ต้องวิ่งไปแก้ปัญหา สุดท้ายนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ไม่ได้แก้ปัญหาที่ทำหลังบ้านนะครับ คือทำระบบบัญชีให้ดีๆนะครับ จึงเกิดปัญหาเยอะมากว่าทำโครงการใหญ่แค่ไหนขยันแค่ไหนทำไปแล้วสุดท้ายกำไรก็ไม่ได้นะครับ เผลอๆขาดทุนเอา สินค้ารั่วไหลเยอะเงินรั่วไหลเยอะนะครับ พอทำงานไม่ได้กำไรบางคนก็ถึงขั้นทิ้งงานหนีไปก็สร้างความเดือดร้อนครับ
แล้วพอพูดถึงระบบดิจิทัลเนี่ยจะเอาเข้ามาเสริมระบบอนาล็อกสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างได้ยังไงคะ
มีคุณพไทยพดุงถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ เรียนวิศวโยธามา ไปพัฒนาโปรแกรมควบคุมต้นทุนรับเหมาก่อสร้างนะครับ พัฒนาเพื่อใช้เอง ใช้ไปใช้มานะครับ ทีแรกตั้งใจว่าจะขายโปรแกรม แต่เปลี่ยนใจนะครับ เอามาให้คนอื่นใช้ฟรีกัน ตอนนี้เลยใช้ฟรีกันเยอะมากนะครับ ทั้งผู้รับเหมาก่อสร้างในประเทศไทย ในประเทศลาว และแม้กระทั่งอินโดนีเซียครับ มีผู้ใช้ปัจจุบันอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน คนครับ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บริษัท รวมมูลค่าสินค้าวัสดุก่อสร้างที่ผ่านที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นหมื่นล้านแล้วนะครับ โมเดลของบริษัท BUILK ดอท คอม เนี่ยนะครับ ก็ได้ไปชนะเลิศการประกวดรางวัลต่างๆ ทั้งในประเทศไทย ในประเทศสิงคโปร์ และประเทศต่างๆ มากมายครับ ถือเป็นความภูมิใจและก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีแต่ว่าให้ใช้งานฟรีครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆนะคะแล้วลักษณะการใช้งานโปรแกรมฟรีอย่างนี้เอื้อต่อธุรกิจเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างยังไงคะ
โปรแกรมนี้นะครับมีขึ้นมาเพื่อให้ผู้รับเหมาก่อสร้าง มาควบคุมต้นทุน โดยให้ป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับว่ารายได้จะได้สักเท่าไหร่ ต้นทุนเป็นยังไงนะครับ และพอต้องมีค่าใช้จ่าย ก็กรอกลงไปแบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับ จะเป็นค่าวัสดุค่าแรงงาน ค่าอุปกรณ์นะครับ ไปจ้าง subcontractor ต่อ หรือเป็นค่าบริหารโครงการนะครับ ถ้ากรอกข้อมูลหมด โปรแกรมจะช่วยควบคุมต้นทุนนะครับว่าต้นทุนนะครับใกล้จะเกินรายได้แล้วทำต่อไปจะขาดทุน ต้องควบคุมต้นทุนก็จะเตือนนะครับ และก็คอยแจ้งว่าปัจจุบันกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ผู้รับเหมาก็สามารถ ใช้ข้อมูลพวกนี้ครับในการตัดสินใจธุรกิจได้ดี
ซึ่งหมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยทางผู้รับเหมาอาจจะจดลงกระดาษ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ต้องไปเก็บข้อมูลอยู่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วไม่ว่าไปที่ไหนนะครับ พอมันอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้ว เขาเรียกว่าเอาข้อมูลนะครับไปใส่บนก้อนเมฆ ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น cloud computing นะครับ ก็แปลว่าอยู่ทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาเดินไปที่ไหนนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือควักขึ้นมา ก็รู้แล้วว่าโครงการที่ทำอยู่ ตอนนี้ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสมัยก่อนกว่าจะปิดบัญชีได้นะครับ หลังปิดโครงการไปยังไม่รู้เลยว่ากำไรหรือขาดทุน พอมีแบบนี้แล้ว รู้ทุกวันนะครับว่าธุรกิจตัวเองจะกำไรหรือจะขาดทุนครับ
และสำหรับผู้รับเหมาเองใช้โปรแกรมดิจิทัลนี้จะช่วยธุรกิจได้ยังไงบ้างคะ
อย่างที่ได้เรียนไว้ก็คือรู้ต้นทุนนะครับ พอรู้ต้นทุนก็ควบคุมต้นทุนได้ อย่างตัวอย่างที่แสดงในตรงนี้นะครับ มีโครงการที่คิดว่าจะได้เงินสัก สี่ ล้านนะครับ แล้วจะมีต้นทุนประมาณ สาม ล้านนิดหน่อย เพราะฉะนั้นได้กำไรเป็นล้านนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนะครับ พอทำกันดูหลายโครงการที่เกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง กลายเป็นว่ารายได้ได้ไม่ถึง สี่ ล้านตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ เพราะว่าส่งงานช้าถูกปรับถูกอะไรต่างๆ และมีหนำซ้ำค่าใช้จ่ายก็พุ่งเพราะว่าไม่ได้ควบคุม โครงการที่เคยคิดว่าได้กำไรก็ขาดทุนนะครับ พอมีโปรแกรมมาควบคุมต้นทุนได้นะครับ ก็ทำให้รู้ต้นทุน แล้วก็รู้ว่ากำไรหรือขาดทุนนะครับ มีการคำนวณดูนะครับ ทีมวิจัยของ ที ดี อาร์ ไอ ไปคำนวณดูว่าคนใช้ที่มีอยู่มากมายนี่นะครับ ใช้ใช้ไปนะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยน่าจะประหยัดต้นทุนได้หลายส่วน โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าค่าบริหารจัดการโครงการ ลดลงได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ สองหมื่น กว่าล้านนี่นะครับ ตกมาแล้วประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ ที่ช่วยประหยัดเงินให้กับผู้รับเหมาในวงการ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ แล้วพอระบบบัญชีดีนะครับ จะไปกู้เงินธนาคารก็กู้ได้ครับ เพราะว่ามีบัญชีไปให้ธนาคารดู ทั้งที่แต่เดิมนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างบางราย โดยเฉพาะรายเล็กๆนี่นะครับ จะไปกู้แบงก์เนี่ยก็กู้ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีระบบบัญชีครับ
ฟังดูแล้วเอื้อได้ทั้งระบบเลยนะคะ แล้วสำหรับคนต้นคิดที่เป็นเจ้าของโปรแกรมนี้ล่ะคะ จะได้อะไรคะที่คิดแล้วมาให้ใช้กันแบบนี้นะคะ
ก็อาจจะสงสัยกันนะครับว่าให้ใช้ฟรีแล้วจะอยู่ได้ยังไงนะครับ ก็มีวิธีอย่างนี้นะครับ เมื่อผู้รับเหมาแต่ละรายกรอกข้อมูลเข้าไปว่าสั่งซื้อสินค้าอะไรนะครับ วัสดุก่อสร้างอะไรไป เมื่อมีผู้รับเหมาจำนวนมากกรอกเข้าไปนะครับ ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ก็อยู่กับบริษัทนี้ บริษัทนี้ก็เอาฐานข้อมูลนั้นมารวมกันนะครับ แล้วมาวิเคราะห์ เช่น วิเคราะห์ว่าถ้าเป็นวัสดุก่อสร้างแบบนี้ แบรนด์ไหนนะครับได้ส่วนแบ่งตลาดดีที่สุด แล้วส่วนแบ่งตลาดเปลี่ยนแปลงยังไง ก็เอาข้อมูลตรงนี้แหละครับ ไปขายให้กับบริษัทค้าวัสดุก่อสร้าง เพราะฉะนั้นก็จะได้รายได้มาจากส่วนนี้ครับ ก็จึงเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับ ผู้ใช้ใช้ฟรี บริษัทที่ขายวัสดุก่อสร้าง ก็รู้ว่าสินค้าตัวเอง ขายดีหรือขายไม่ดีในพื้นที่ไหนเพราะอะไรนะครับ ในเวลาเดียวกันบริษัทที่ทำข้อมูลก็ได้ประโยชน์เป็นธุรกิจไปด้วย เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่ดีมากๆ ก็คือทุกคนได้หมดเลยครับ
แล้วในภาพรวมเนี่ยจะทำให้การนำระบบดิจิทัลมาใช้ในวงการธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในภาพรวมเนี่ยควรจะเกิดขึ้นยังไงคะ
ถ้าผู้รับเหมาตรงไปตรงมานะครับทำธุรกิจ เพราะว่าอยากจะเห็นผลกำไรที่เกิดขึ้นจากการออกแรงทำงานจริงๆ ไม่ใช่จากการไปวิ่งเต้นจ่ายใต้โต๊ะให้ภาครัฐนะครับ ถ้าเข้าสู่ระบบแบบนี้เนี่ยช่วยลดต้นทุนได้ การทำธุรกิจตรงไปตรงมามีบัญชีนะครับ จะช่วยทำให้ธุรกิจได้มาตรฐานเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ ได้เงินกู้ธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นวิธีที่ดีสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ เอาข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลคือขุมทรัพย์นะครับ จับต้องได้ บริษัทนี้เป็นตัวอย่างว่ามีข้อมูลดีๆ ที่เขาเรียกว่าข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data นะครับ เอามาขายได้และเป็นธุรกิจได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะคะถึงการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อที่จะนำมาใช้กับธุรกิจที่มีอยู่แล้วในภาคเศรษฐกิจจริงนะคะซึ่งก็นำไปสู่การพัฒนาเข้าสู่เศรษฐกิจยุคดิจิทัลด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ